สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับอสมเราก็มีฌกสนะครับ วันนี้หมอชาติจะมาคุยเรื่องฌกสนอกจากอสมมีแล้ว เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราก็มีฌกสเช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวหมอชาติจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าฌกสของอสม กับฌกสของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไร นะครับมีความแตกต่าง กันประเด็นไหน แล้วก็มีรายละเอียดกันยังไงนะครับเรามาติดตามกันเลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับฌกสอสมของพี่น้องอสมทั่วประเทศ แล้วก็ของพี่น้องอสสทั่วประเทศนะครับ พี่น้องก็คงจะทราบแล้วนะครับมีสมาชิกอยู่ 876,984 คนนะครับ สำหรับเงินสงเคราะห์ ที่ทายาทจะได้รับอยู่ประมาณ 438,492 บาทนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิก 241 บาท 50 สตางค์นะครับหักจากสมาชิก 800,000 กว่าคนนี่นะครับ คนละ 50 สตางค์นะครับก็จะได้เป็นเงิน 400,000 กว่าบาทนะครับ เรามาดูฌกส กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งให้เจ้าหน้าที่นะครับให้กับคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ หลายๆสายงานนะครับทุกๆสายงานเลยจำนวน 24 สายงานนี่นะครับ เรามาดูว่าฌกสของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เหมือนกันหรือแตกต่างจากพี่น้องอสมอย่างไรนะครับ ซึ่งฌกสกระทรวงสาธารณสุขนะครับ จัดให้ สมาชิกนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานลูกจ้าง พนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับ พนักงานราชการ ได้สมัครเป็นสมาชิกนะครับฌกส กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งปกติแล้วจะมีการหัก จากเงินเดือนทุกเดือนนะครับหักล่วงหน้า160ศพนะครับ เป็นเงินอยู่ที่340 บาทนะครับเป็นเงิน340 บาททุกเดือนเลยนะครับเฉลี่ยแล้วก็ศพละ2 บาท 10 สตางค์ มีโครงการพิเศษนะครับที่สามารถที่จะเปิดให้กับ บุคคลที่ อายุ 35 ปีขึ้นไปนะที่สมัครย้อนหลังปกติแล้วฌกสของกระทรวงนี้ จะ เริ่มทำงานแล้วก็เริ่มสมัครนะครับแต่ว่าก็จะมีโครงการพิเศษแต่โครงการพิเศษนี่แหละครับจะต้องจ่ายเยอะขึ้นนะครับปกติแล้วหมอชาติก็จะจ่ายอยู่ที่340 บาทต่อเดือนนะครับ แต่สำหรับคนที่สมัครทีหลังนะครับอายุ 35 ปีถึง 50 ปีเนี่ยนะครับก็จะจ่ายอยู่ที่484 บาทต่อเดือนนะครับ สำหรับเงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับ อยู่ที่ 585,600 บาท นะครับ 585,600 บาทนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกันดูกับอสมก็คือ ของหมอนี่จ่าย2บาท10สตางค์ของอสมจ่าย50สตางค์แบบนี้นะครับ สำหรับเงินสงเคราะห์ที่จะได้รับ ของหมอนี่ได้ 500,000 กว่าของอสมได้ 400,000 กว่าแบบนี้นะครับแล้วก็การสมัครสมาชิกก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนานานะครับแล้วก็ของพี่น้องอสมนะครับก็จะมีเงื่อนไข ต่อไปนะครับที่ว่าจะให้คู่สมรสสมัครได้นี่นะครับก็เรียกว่า เป็นมติของที่ประชุมใหญ่นะครับที่จะสามารถที่จะเพิ่ม หลักเกณฑ์หลักการและก็เพิ่มสวัสดิการให้กับสมาชิกและก็ให้กับคนในครอบครัวอสมนะครับดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ พี่น้องอสสอสมนะครับ หมอชาติก็คิดว่าการ สมัครเป็นสมาชิกฌกสนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นสวัสดิการอย่างแท้จริงเลยนะครับให้กับ พี่น้องอสมนะครับเมื่อถึงวาระสุดท้ายนะครับ ทายาทก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ที่จะผ่อนหนักเป็นเบานะครับช่วยดูแลครอบครัวให้ อยู่ต่อไปได้ต่อไปนะครับวันนี้หมอชาติก็มาเล่าให้ฟังนะครับ พี่น้องอสสอสมคิดเห็นเป็นประการใดหรืออยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็สามารถที่จะ คุยแล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับก็เขียนมาได้เลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวหมอชาติว่างก็จะมาช่วยแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาตอบคำถามกันนะครับหรือว่าพี่น้องอสสอสมนะครับ อยากจะค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับก็แวะไปที่ เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี่แหละครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับไป เยี่ยมชมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเหมือน Facebook นี่แหละครับ ก็ แต่เป็นเพจนะครับที่มีข้อความมีเนื้อหาสาระมีรูปภาพมีสิ่งละอันพันละน้อยที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องอสสอสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอย่าลืมไปเยี่ยมชมและก็ให้กำลังใจนะครับกับหมอชาติอยากเล่านะครับซึ่งมีทั้ง YouTube นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าในช่อง YouTube แล้วก็ฝากแชร์ต่อด้วยแล้วก็ไปเยี่ยมชมที่เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่าชื่อเดียวกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่ข้อมูลข่าวสารจะ มาให้พี่น้องได้รับชมได้ก่อนใครเลยนะครับถ้ากดติดตามไว้นะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับหมอชาติก็มาคุยมาเล่าเรื่องของฌกสอสมมาเปรียบเทียบประเด็น เนื้อหาสาระในเรื่องของฌกสอสมกับฌกสของกระทรวงสาธารณสุขให้พี่น้องฟังนะครับก็พอสังเขปนะครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่มาเยี่ยมชมแล้วนะครับจะติดชม แล้วก็ จะให้หมอชาติปรับปรุงอย่างไรก็เขียนไว้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝาก นะครับพี่น้องครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็แชร์ต่อแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ